สวัสดีค่ะ พบกับหมอแพมนะคะ หมอสาริษฐา สมทรัพย์ กับ DRK Beauty Clinic นะคะในวันนี้คุณหมอก็จะมาพูดเรื่องที่ทุกคนต้องใช้กันอยู่ทุกวันแล้วอาจจะเกิดปัญหาแบบนี้กับผิวของคุณนะคะ ตอนนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าทุกคนจะต้องสวมแมสเพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคนะคะ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากที่เราสวมแมสเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็มีหลายคนมาถามหาหมอว่าเมื่อก่อนนะคะไม่เคยเป็นสิวเลยผิวดี ปรากฏว่ามันมีสิวที่มุมปาก มีสิวที่ใต้คางนะคะ ก็เนี่ยค่ะ มันเกิดได้ไหมสิวนี้เกิดจากการใส่แมสได้ไหม คุณผู้ชายบางคนก็บอกว่าไม่เคยมีสิวเลย แต่ช่วงนี้ทำไมมีสิวตามเขาเรียกว่ารอบคางร่องหนวดอย่างเงี้ยค่ะ เกิดขึ้น ถามว่าสิวเนี้ยเกิดขึ้นจากการใส่แมสได้หรือไม่คำตอบนะคะ คือการใส่แมสเนี่ยนะคะ มันอาจจะทำให้เกิดสิวได้นะคะ 1 ถ้าเกิดเราใส่แมสแล้วเราใส่แมสเป็นระยะเวลานาน เพราะว่าการสวมแมสปุ๊บนี่นะคะ มันก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ที่บริเวณผิวหน้า แล้วก็แมสนั้นนะคะ เราก็ต้องมาดูว่าเราใส่แมสนานเกินไป หรือแมสที่เราใส่นั้นสะอาดหรือเปล่านะคะ ค่ะ เป็นที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคุณผู้หญิงเนี่ยก็จะต้องมีการแต่งหน้าเมคอัพทุกวัน บางทีใส่เขาเรียกว่าอะไรอะคะ มีรองพื้นใช่ไหมคะ รองพื้นก็ไปติดที่แมส แล้วไอ้รองพื้นที่สกปรกติดที่แมส ถ้าเกิดการหมักหมม แล้วก็มีเหงื่อออกระหว่างวัน ไอ้ตรงนี้ก็อาจจะเกิดทำให้เกิดการสะสมของ เรียกว่า แมสที่ไม่สะอาดอาจจะทำให้เกิดสิวอุดตันได้ และอาจจะทำให้เกิดสิวอักเสบบริเวณรอบปากรอบคาง หรือ เรียกว่าเป็นสิวรอบๆรอบๆเรียกว่าจอลายสุดนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าแมสที่เราใส่ไปเนี่ยทำให้มีโอกาสทำให้เราเกิดสิวหรือเปล่านะคะ ประการแรกเลยดูนะคะว่าเวลาที่ใส่แมสไปเริ่มมีกลิ่นน้ำลายของเราหรือยัง ถ้าแมสเริ่มมีกลิ่นน้ำลายของเราก็แสดงว่าแมสเริ่มมีการสะสมของ แบคทีเรียนะคะ เพราะว่าเรามีแบคทีเรียอยู่ในช่องปากนะคะ แล้วก็แมสเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่นานๆไปนะคะ เราไม่ได้ถอดออกเนี่ยก็จะมีแบคทีเรียสะสมอยู่ที่ผิวด้านในของแมสนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมันอบอวนอยู่บริเวณปากของเราก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวที่เกิดจากการเรียกว่าสิวอักเสบหรือสิวติดเชื้อได้ นะคะ อันที่2ค่ะเวลาเราใส่แมสเรารู้สึกว่ามันอึดอัดหายใจไม่ออกก็แสดงว่าแมสนั้นเนี่ยเริ่มมีการอุดตันนะคะ จริงๆแล้วแมสเนี่ยทำไมมาดูหลักการทำงานของแมสกันง่ายๆนะคะ แมสก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย แล้วแมสเนี่ยก็จะมีคล้ายๆกับพื้นผิวสัมผัสตรงนี้ใช่ไหมคะ เป็นตัวกรองไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปสู่ร่างกายเรา คราวนี้เวลาเราสูดหายใจเข้าไปเนี่ย เชื้อโรคก็จะถูกกรองที่พื้นผิวสัมผัสของแมสแล้วก็ไม่ทำให้ เชื้อโรคเนี่ยเข้าไปหาเราใช่ไหมคะเมื่อเราหายใจคือการสูดหายใจเข้าไปนานๆเนี่ยแมสก็เริ่มจะรับเชื้อโรครับสิ่งสกปรกอาจจะเป็นฝุ่นในอากาศก็ได้อาจจะเป็นเชื้อโรคอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะอุดตันรูผ้าที่ถักทอของแมสนั้นๆนะคะก็จะทำให้เรารู้สึกหายใจไม่ออกและเมื่อรูเนี่ยมันถูกอุดตันมันก็จะเกิดการระบายอากาศการระบายที่ไม่ดีเวลาเรามีเหงื่อออกมันก็จะทำให้เหงื่อเนี่ยสะสมแล้วก็ความร้อนเนี่ยเกิดการอบอวนอยู่บริเวณผิวหน้าบริเวณปากเนี่ยมันก็จะทำให้เรา เกิดความอึดอัดแล้วก็ต่อมไขมันก็จะทำงานออกไปแล้วขับไขมันไม่ได้ก็เกิดคลิปภาวะว่าต่อมไขมันอุดตันก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งของสิวได้นะคะคราวนี้สิวที่เกิดจากแมสเนี่ยมันมีภาษาอังกฤษที่เรียกว่า acne mechanica คือจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่ว่าเราใส่แมสแล้วแมสมันเสียดสีไปเสียดสีมากับผิวบนใบหน้า แล้วไอ้การที่ทำยังไงที่ทำให้เกิดปัญหานี้คือเราจะต้องเลือกแมสที่เขาเรียกว่าเราจับผิวสัมผัสก่อนนะคะแมสนี่มันมีมากมายเลยในท้องตลาดตอนนี้มีตั้งแต่ราคาถูกราคาแพงคราวนี้ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายผิวเป็นสิวง่ายเนี่ยเราควรจะเลือกแมสที่มีผิวสัมผัสที่เรียกว่า นุ่มอ่อนบางแล้วเราจับเอามือจับดูนะคะไม่แข็งเกินไปไม่สากเกินไปแล้วก็เวลาเราเอาแมสมาเหมือนกับว่าเราเอาแมสมาสัมผัสกับหลังมือเรารู้สึกว่ามันนิ่มสบายไม่รู้สึกสากๆอันนี้เราก็จะไม่รู้สึกว่าเราเกิดการระคายเคืองในการใส่แมสคราวนี้ในการใส่แมสเข้าไปเราลองดูว่าแมสนี้เหมาะกับเราหรือเปล่าอันที่หนึ่งคือพอใส่เข้าไปปุ๊บเราหายใจเข้าออกรู้สึกสบายแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่มีเขาเรียกว่าน้ำนะคะเหมือนกับความลมหายใจแล้วอึดอัดเหมือนมีน้ำหรือมีฝ้าที่ติดอยู่ในแมสบางคนใส่แว่นจะรู้เลยว่ามีฝ้าขึ้นที่แมสเพราะว่าแมสมันเกิดการระบายอากาศไม่ดีอันนี้นะคนที่เป็นสิวง่ายหรือคนแพ้ง่ายเนี่ยถ้าเกิดใส่แมสที่มันปกปิดมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดสิวง่ายแต่บางคนบอกว่าถ้าไม่ปกปิดอย่างนี้เดี๋ยวเกิดการติดเชื้อเราจะแก้ไขยังไงหมอก็จะมีเคล็ดลับง่ายๆคือว่า จริงๆแล้วเราคงไม่ได้อยู่ในที่ที่ไปเจอคนเยอะๆตลอดหรือถึงเราจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมันจะมีช่วงที่เราสัมผัสกับคนไข้หรือเราไปอยู่ในที่ที่มีคนแออัดนานๆเนี่ยเราอาจจะต้องใส่แมสที่ปกปิดที่เรียกว่ามิดชิดเนี่ยอยู่ไม่ควรเกิน 1-2 ชั่วโมงหลังจากนั้นเราก็ควรจะมาทำความสะอาดผิวหน้าล้างหน้าให้สะอาดนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่เหมาะสมกับผิวของคุณเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะมีการประคบเย็นถ้าช่วงนี้อากาศร้อนนะคะทำให้ผิวเกิดการเย็นขึ้นบ้างนะคะเสร็จแล้วเนี่ย พยายามช่วงนี้นะคะอากาศก็ร้อนเราใส่แมสทุกวันเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะแต่งหน้าหรือ เรียกว่าอะไรปกปิดรองพื้นที่หนาเกินไปไม่ให้เกิดการอุดตันของผิวนะคะ คราวนี้การเปลี่ยนแบบแมสอย่างนี้บอกอ๋อเอาไงดีล่ะคะแมสก็ราคาแพงเปลืองเงินมากจะมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างมีคนมาบอกว่าคุณหมอคะเอากระดาษทิชชู่ไปรองแล้วเอากระดาษทิชชู่นั้นไปทิ้งได้ไหมจะได้ประหยัดเงินค่าแมสลงกระดาษทิชชู่ไม่ได้แพงมากอ่ะคราวนี้เราต้องมามองที่กระดาษทิชชู่นะคะว่ากระดาษทิชชู่นั้น มีความนิ่ม สัมผัสผิวแล้วไม่ระคายเคืองหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดเราเอากระดาษทิชชู่ไปรองใต้แมสแล้วเราหายใจแล้วรู้สึกอึดอัดหรือเปล่า ถ้าเกิดเราหายใจได้ อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เราไม่เปลืองแมสได้ คราวนี้อายุเวลาของแมสหรือหน้ากากอนามัยหรือ N95 มันมีอายุเท่าไหร่ จริงๆแล้วเนี่ยผู้ผลิตแมสหรือหน้ากาก N95 เนี่ยที่เขาผลิตจากเขาเรียกว่าเป็นใยทอที่เขาเรียกว่า PPE นะคะ Polypropylene เนี่ยมันก็สามารถที่จะมีอายุในการป้องกันเชื้อโรคได้ของมันเขาเขียนกำหนดไว้ใน recommend คือ 24 ชั่วโมง แต่ 24 ชั่วโมงนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าที่ที่เราอยู่เนี่ยมันไม่ใช่แค่เชื้อโรคอย่างเดียว ฝุ่นละอองเยอะแค่ไหน แล้วฝุ่นละอองไปอุดตันรูแค่ไหน บางคนก็ใช้ได้ 24 ชั่วโมง บางคนอาจจะลดลงมาเหลือ 12 หรือ 8 ชั่วโมงค่ะ คราวนี้เนี่ยวิธีที่เราอยากประหยัดแมสก็คืออาจจะต้องใช้แมสดีๆไว้ นับชั่วโมงก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนแมสข้างในเป็นแมสผ้า แล้วเราเปลี่ยนบ่อยๆเพื่อสุขภาพอนามัยของผิวหนังหรือผิวหน้าของเรา จริงๆมันก็มีการทำการทดลองการวิจัยมากมายเลยว่าใส่แมสเนี่ย ในการที่เราใส่แมสเนี่ยออกซิเจนเนี่ยมันลดลงเปล่าคาร์บอนไดออกไซด์มันเกินไหมโอเคค่ะจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วแมสเนี่ยนะคะคือจริงๆมันทำให้รูอากาศออกซิเจนเข้าไปได้คาร์บอนไดออกไซด์สามารถผ่านได้ออกมาได้เช่นเดียวกันแต่มันออกได้น้อยกว่าการไม่ใส่แมสแต่ก็มีการทำการวิจัยว่าไม่ค่อยเกิดการคั่งของคาร์บอนไดออกไซด์หรือการทำให้ออกซิเจนขาดมากถ้าเกิดการออกกำลังกายนั้นเป็นการออกกำลังกายที่เรียกว่าไม่หนักเกินไปที่เราจะต้องหายใจเข้ามากๆหรือเราไม่วิ่งหนักนะคะถ้าเกิดเราต้องวิ่งหนักเนี่ย เราหัวใจเต้นแรงเนี่ยหมอก็แนะนำว่าอาจจะต้องไม่ใส่แมสที่สวมรัดแน่นเกินไปแล้วก็อาจจะต้องถอดแมสถ้าเกิดเราจะต้องออกกำลังกายแบบนี้ไม่ควรจะไปออกกำลังกายในที่ที่ เรียกว่าในห้องปิดหรือมีหลายๆคนจะได้ไม่ต้องสวมแมสแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงต่อภาวะการขาดออกซิเจนหรือคาร์บอนไดออกไซด์คลั่งถึงแม้จะมีผลการทดลองว่าไม่ค่อยเกี่ยวแต่เราก็ต้องป้องกันก่อนเพราะแต่ละคนเนี่ยมีความทนต่อการขาดออกซิเจนหรือการคั่งของคาร์บอนไดออกไซด์ได้ไม่เท่ากันไม่งั้นเราก็อาจจะมีอาการเป็นลมอึดอัดได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งเรื่องหนึ่งที่ต้องฝากกันนะคะสำหรับเรื่องแมสในวันนี้นะคะคราวนี้เนี่ยก็จะมีคนถามหมออีกว่าแมสแต่ละประเภทเนี่ย แตกต่างกันไหมใส่แมสหน้ากากอนามัยธรรมดาหรือจะต้องใส่ N95 ไปเพราะตอนนี้คนก็กลัวกันคราวนี้ค่ะเอาง่ายๆถ้าจะใส่ N95 มันใส่ได้ไม่เกิน2ชั่วโมงหรอกค่ะถ้าคุณอยากจะกลัวแล้วก็อาจจะต้องไปในที่ที่ผู้คนมากๆอาจจะเตรียมแมส N95 พกไว้ใส่ในช่วงสั้นๆแล้วผลัดสลับกับแมสที่เป็นหน้ากากอนามัยธรรมดาหรือหน้ากากผ้าถ้าเกิดช่วงตรงนั้นเนี่ยเราไม่ต้องสัมผัสกับคนที่หนาแน่นแล้วเราก็ใช้วิธีหลีกเลี่ยงเว้นระยะห่างกันนะคะก็ทำให้เราสามารถเลือกใช้แมสธรรมดาบวกกับแมส N95 เพื่อที่จะปลอดภัยจากการติดโรคภัยไวรัสต่างๆหรือเรื่องของมลภาวะจากฝุ่น PM 2.5 ได้เป็นอย่างดีค่ะ ไม่ควรเอาแมสที่เป็นแมสหน้ากากอนามัยเนี่ยไปซักแล้วเอามาใส่ใหม่เนี่ยไม่ได้ค่ะเพราะว่าสารที่เคลือบเนี่ยมันหลุดไปละมันไม่ป้องกันเชื้อโรคถ้าใส่แค่ป้องกันเฉยๆมันก็จะกลายเป็นเหมือนแมสผ้าธรรมดาแล้วบางคนบอกว่าเอาแมสเนี่ยไปตากฆ่าเชื้อโรคพอไหม มันไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคค่ะประสิทธิภาพการกรองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับชั่วโมงที่เราใช้นะคะถ้าเกิดว่ามันใช้เกิน 24 ชั่วโมงประสิทธิภาพการกรองมันก็หมดไปค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เรียกว่าดูให้ดีนะคะส่วนสำหรับแมสผ้านั้นรูการกรองมันใหญ่อะค่ะมันเหมือนกับว่าใส่เพื่อป้องกันและเป็นการเตือนตัวเองว่าเราไม่ควรไปใกล้กับใครแล้วก็ดีกว่าที่ไม่ใส่เพราะฉะนั้นมันจะมีความแตกต่างกันระหว่างแมสผ้ากับแมสที่เป็นหน้ากากอนามัยนะคะอย่างไรก็ตามตอนนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะคะรักษาสุขภาพให้ดีเว้นระยะห่างเลือกแมสที่เหมาะสมกับตัวเองแล้วทุกคนจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปลอดภัยจากการติดเชื้อแล้วก็ ลดภาวะเสี่ยงจากการเป็นโรคภูมิแพ้โรคทางเดินหายใจจากฝุ่นละออง PM 2.5 ค่ะ